สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็มาพบกับแอดมินนะคะกับช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะคะแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชครัฐบาลไทย สิบเจ็ด กุมภาพันธ์เอามาให้ผู้ชมได้ดูกันนะคะซึ่งจะมีของอาจารย์คำนวณ แอสสุมาอี้แล้วก็แนวทางชัวร์บนนะคะ รัฐบาลไทย สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะเราก็ไปดูกันที่อาจารย์คำนวณกันก่อนเลยนะคะซึ่งชุดนี้ก็ให้ฟันที่หลักห้ากับหลักเจ็ดนะคะงวดนี้นะคะ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ฟันหลักห้ากับเจ็ดนะคะชุดสองตัวก็ได้แก่ ห้าหก ห้าสาม เจ็ดสาม เจ็ดหก ห้าแปด เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดห้านะคะ ชุดสองตัวที่เน้นให้ก็คือ ห้าหก เจ็ดสาม ห้าสาม แล้วก็เจ็ดหกนะคะก็วงกลมให้เน้นๆนะคะสำหรับชุดสองตัวนะคะส่วนห้าสามนี่ก็ไปชนกับเลขแม่น้ำหนึ่งนะคะแล้วก็เจ๊ฟองเบียร์เช่นกันนะคะคุณผู้ชมก็ ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะถ้าชอบนะคะ มาต่อกันที่ชุดสามตัวนะคะ หกหนึ่งห้า สามหนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งแปดหกนะคะแนวทางของอาจารย์คำนวณนะคะชอบก็แคปเอาไว้ดูจดเอาไว้ดูกันนะคะห้ามพลาดนะคะ ไปดูต่อกันที่แนวทางสุมาอี้นะคะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ซึ่งก็ให้วิ่งที่หลักสี่นะคะตัวรองหลักสองนะคะชุดสองตัวบนก็ได้แก่ สอง สี่ สอง สาม สอง ห้า และก็สอง แปดนะคะ ต่อด้วย ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า และก็ศูนย์ แปด ต่อด้วยชุดสามตัว ห้า สอง สี่ ห้า สอง สาม ห้า สอง ห้า ห้า สอง แปด ห้า ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ ห้า และก็ ห้า ศูนย์ แปดนะคะแนวทางของสุมาอี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเช่นกันนะคะก็แคปเอาไว้ดูจดเอาไว้ดูกันนะคะแต่ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ ไปดูชุดต่อไปกันค่ะซึ่งก็เป็นแนวทางชัวร์บนนะคะแนวทางสองตัวบนนะคะซึ่งก็ให้วิ่งบนที่หลักสี่นะคะ ชุดสามตัวบนก็คือ เก้าศูนย์สี่ ต่อด้วย แปดสี่ และก็ เก้าสี่ นะคะเน้นเลขวิ่งที่หลักสี่นะคะสำหรับแนวทางชัวร์บนนะคะ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ ก็จดไว้ดูกันนะคะถ้าชอบนะคะ ท้ายนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะโดยการกดไลค์กดแชร์นะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆนะคะแอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีร่ำรวยมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะแอดมินก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ